ตอนที่8 ห้องลับใต้ม่านจันทราข่าวการฟื้นขององครักษ์หญิงเซรีนาแห่งดาเวลเริ่มแพร่กระจายราชสำนักแซงปั้นหน้านิ่งไม่เห็นด้วยกับการกลับมาสนิทสนมกับราชินี แต่ไม่มีใครกล้าคัดค้านอย่างเป็นทางการดังนั้นเธอจึงได้รับการแต่งตั้งกลับเป็นองครักษ์หลวงภายใต้สถานะที่ชัดเจนว่าเป็นแค่ผู้ปกป้องไม่ใช่คนรักแม้คำสั่งบนกระดาษจะเย็นชาแต่ภายใต้กำแพงวังหัวใจทั้งสองยังเต้นอยู่ในจังหวะเดียวกันค่ำคืนในตำหนักเงาจันทร์พระราชินีอาเมเรียเสด็จกลับห้องพระบรรทมช้าเกือบทุกคืนและทุกครั้งก่อนที่ประตูจะปิดลงเงาหนึ่งจะก้าวตามเข้ามาเงียบๆเซรีน่าสวมชุดองครักษ์เต็มยศแต่เมื่อประตูปิดล็อกเสื้อเกราะก็หลุดออกและหน้ากากก็ไม่มีความหมายในแสงเทียนสลัวทั้งคู่มองกันไม่พูดเพียงยื่นมือไปหาวันนี้เหนื่อยไหมเซรีน่าถามเสียงเบาเหนื่อยแต่เจ้าอยู่ข้าก็ไม่อยากนอนคนเดียวเซรีน่าหัวเราะในลำคอยื่นมือจับมืออาเมเรียและพาเดินไปยังเตียงนอนที่มีผ้าม่านบางสีงาช้างล้อมรอบฉากโรแมนติกในยามค่ำใต้ผ้าห่มสีครีมอ่อนมือของอาเมเรียกุมข้อมือของเซรีน่าไว้แน่นพระเนตรที่เคยแกร่งมั่นบัดนี้กลับดูเปราะบางในแสงจันทร์ข้าคิดถึงเจ้าแม้ตอนเจ้ากำลังนอนอยู่ข้างๆเจ้าหลับไป1 ปีข้าไม่รู้เลยว่าเจ้าจะกลับมาหรือเปล่าแล้วตอนนี้ล่ะเซรีน่าถามเสียงพร่าตอนนี้เหรอข้ากลัวแค่อย่างเดียว อาเมเรียค่อยๆก้มหน้าลงหน้าผากแตะกันในความเงียบกลัวว่าเจ้าจะหายไปอีกเซรีน่ากอดองค์หญิงไว้แน่นริมฝีปากสัมผัสกันอย่างช้าๆราวกับไม่มีวันพรุ่งนี้สัมผัสนั้นเต็มไปด้วยความโหยหาการให้อภัยและสัญญาที่ไม่มีคำพูด หลังจากนั้นทั้งสองนอนกอดกันใต้ผ้าห่มลมหายใจประสานกันในความเงียบหากวังนี้ไม่ยอมรับเจ้าเป็นคนของข้าก็ให้มันรับรู้แค่ว่าข้าเลือกให้เจ้ามีลมหายใจเดียวกับข้าในทุกค่ำคืน เซรีน่ายิ้มบางๆก่อนจะกระซิบตอบกลับแม้ข้าจะเป็นแค่เงาในเวลากลางวัน แต่ในยามค่ำคืนนี้ข้าจะเป็นแสงที่อยู่ข้างพระองค์เสมอกลางดึกนั้นใต้ม่านบางผ้าห่มอุ่นและเสียงลมหายใจอันอ่อนโยนเจ้าหญิงหรือราชินีในวันนี้ไม่เคยรู้สึกปลอดภัยขนาดนี้มาก่อนและเซรีน่าที่แม้จะไม่มีตำแหน่งใดแต่กลายเป็นเจ้าของหัวใจของผู้หญิงที่ทั้งอาณาจักรต้องก้มหัวให้